วัสดีคนสวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มาอยู่ในเกม Sakura School Simulator นะคะ วันนี้นะคะ Pudjan จะมาสอนทุกคนเปลี่ยนสีโบด้านหลังของทรงผมนี้นะคะทุกคน ซึ่งหลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นคลิปแรกของเราในการ cast เกมนี้ด้วยนะ วันนี้นะคะเรามาเปิดที่บ้านล็อกเฮาส์นะ ไปค่ะเราไปที่กันเลย ไปหาที่เปลี่ยนชุดกันเลยนะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้เรามาหาที่เปลี่ยนชุดแล้วนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเปลี่ยนทรงผมในเกมไม่ได้ก็คือทรงผมเนี่ยเปลี่ยนได้แค่ตอนก่อนเริ่มเกมนะคะ ทุกคนเรามาดูวิธีทำกันเลย แล้วก็เดินไปในวงกลมสีชมพูอย่างนี้นะคะ ก็คือที่เปลี่ยนชุดแล้วก็กด action เพื่อเป็นวงกลมนะคะ แล้วก็เอาชุดเดี๋ยว แป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยว แป๊บนึงนะคะทุกคนก็กด action นะคะ แล้วก็เอาชุดอันนี้นะคะทุกคน Ranger นะคะทุกคน มันจะเป็นชุดแบบชุดสัตว์ประหลาดอย่างเงี้ย ทุกคนอย่างนี้นะคะ แล้วก็ออกมาจากวงกลมก่อนก็ได้ แล้วก็ไปที่เมนู แล้วก็ไปที่ Chara Edit หรือ Item Edit นะคะ แล้วก็มันจะมีให้เปลี่ยนชุดตรงนี้นะคะ ก็คือ Coat Color ตรงนี้เลยนะคะทุกคน มันก็กดไปแล้วก็เลือกสีที่เราอยากจะให้เป็นโบนะคะ แล้วเปรียบเทียบดีๆแล้วก็สีนี้สีเขียว ก็แบบนึงจิ้มผิด แล้วก็ออกจากก็คือกดที่กากบาทแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดที่เราชอบเลยนะคะทุกคนชุดไหนก็ได้ เราก็เอาเป็นชุด ไม่ใช่ชุดนี้สิ เดี๋ยวลองชุดที่มันไม่มีโบนะ เดี๋ยวก่อน นี่ไงมันก็จะกลายเป็นสีบางคนยังไม่เชื่อเดี๋ยวเราลองทำให้ดูอีกรอบนึงนะคะ คือเปลี่ยนสีในเกมเด็กนะคะโอเคนะคะทุกคนเมื่อกี้แบตหมดนิดหน่อยนะคะเดี๋ยวเราจะมาเราทำเป็นสีให้ดูนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราลองทำเหมือนเดิมเลยแล้วเราเมื่อกี้เราเอาเป็นสีเขียวใช่ปะเดี๋ยวเราจะลองเอาเป็นสีฟ้าโอเคนะ แล้วเราจะลองเปลี่ยนชุดดูนะ อุ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน โอเคนะคะ เราจะลองเปลี่ยนชุดดูนะ เห็นไหมทุกคนแค่นี้มันก็จะกลายเป็นสีแบบสีอย่างนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็เอามาจากช่องอื่นนะ อันนี้เราไม่ได้คิดเองนะคะทุกคน โอเคนะคะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้สอนทุกคนแล้วนะคะ เป็นไงบ้างคะ เผื่อบางคนจะได้เอาไปใช้ทำคลิปหรือบางคนอาจจะเอาไปใช้การเล่นก็ได้นะคะ เราเอามาจากช่องอื่นนะคะ แต่เราจำไม่ได้แล้วเพราะว่ามันนานแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็ขอจบคลิปนี้เป็นคลิปแรกก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำอะไรอีกก็รอดูกันนะ บ๊ายบาย